ไม่ใช่แล้ว
ว่าน
ฮะ
แกจะเสริมจมูกไหม
ไม่เสริม
ฟันแกจะดัดไหม
ไม่เสริมเอา
ดัดไหม
ไม่
ทำไม
เพราะว่ากลัวมันเจ็บ
พ่อถ่ายคลิปนี้เป็นหลักฐานแล้วนะ ว่าแกไม่เสริมจมูก ไม่ดัดฟัน โตมา
ไม่ ไม่เพราะว่ากลัวมันเจ็บหนูรู้ว่ามันเจ็บหนูเคยดู
ดัดฟันไม่ได้เจ็บได้ไง
อ๋อหนูเคยดูแล้วในมือถือ มันเจ็บไง
แกไม่รู้ แกเป็นเด็ก
หนูรู้ว่าหนูเคยดูในมือถือ
แต่ผู้ป่วยติดเตียง ในฐานะ
หนูรู้ว่าหนูเคยดูมือถือ
แน่ใจนะ สัญญานะ
สัญญา
จำไหม
ฮะ
จะจำไหม
ไม่
ไม่จำ
ไม่
สัญญาจะไม่ไม่ดัดฟัน
ไม่
ว่าจะไม่ดัดฟัน
ไม่
สัญญาจะไม่เสริมจมูก
ไม่
จริงนะ
จริง
สัญญากันแล้วนะ
ไม่
โตมาห้ามลืมนะ
ไม่